เติมคำตอบ รถไฟสิงโตยาวกี่หน่วย กำหนดให้ 1 ช่องแทนความยาว 1 หน่วย รถไฟสิงโตดูที่หัวขบวนสิคะ รถไฟสิงโต คือขบวนสุดท้าย ขบวนที่ 4 ดูความยาวมาจนถึงท้ายขบวนนะคะ ตรงกับแถบสีเขียวทางด้านล่าง แนวนี้ใช่ไหมคะ นับสิคะว่ากี่หน่วย 1 2 3 4 5 นับได้ 5 หน่วย ตอบ รถไฟสิงโต ยาว 5 หน่วย